นี่ตัวเลขของผู้เสียชีวิตที่ทำนิวไฮเนี่ยห้าสิบสาม รายนะคะ ผู้ที่เสียชีวิตอายุน้อยที่สุด ยี่สิบสี่ ปีเท่านั้นเองค่ะ ที่อายุมากที่สุดคือ เก้าสิบเจ็ด ปี ส่วนใหญ่ก็จะเป็นโรคประจำตัวกันนะคะ ในพื้นที่กรุงเทพมหานครมีผู้ที่เสียชีวิตมากที่สุดนะคะ แล้วก็คนไทยเนี่ยทั้งหมดจาก ห้าสิบสาม ในคนไทยมี สี่สิบเก้า คน เมียนมา สอง และมีอังกฤษอีกหนึ่งค่ะ เอาล่ะมาติดตามสถานการณ์กันต่อสำหรับเรื่องของการที่ เราคาดหวังกันค่ะว่ามาตรการนี้ออกมาแล้วเนี่ยจะทำให้ตัวเลขของผู้ติดเชื้อนั้นลดน้อยลง ถ้าตามที่เลขาธิการสมชมองเนี่ยนะคะบอกว่าถ้าหากว่ามันผ่านไปสัก สิบห้า วันและสถานการณ์มันดีขึ้นก็อาจจะเหมือนขยับอะไรกันได้มากขึ้น หรือว่าผ่อนคลายกันได้มากขึ้น อันนี้ว่าด้วยเรื่องประเด็นของเลขาธิการสมชต่อกรณีของความเคลื่อนไหวจากด้านของผู้ประกอบการร้านอาหาร ที่ท่านบอกว่าขอความร่วมมือผู้ประกอบการร้านอาหารเนี่ยนะอย่าฝ่าฝืนมาตรการรัฐค่ะ หลังจากที่มีการเปิดแคมเปญนะคะแฮชแท็กขออภัยเอาตามที่เขาว่าเลยแล้วกันนะคะที่เขาตั้งแคมเปญนี้ขึ้นมาแฮชแท็ก กูจะเปิดมึงจะทำไมนะคะ เนื่องจากว่าถ้าหากว่าจะว่ากันด้วยแคมเปญนี้เนี่ยจะทำกันแบบนี้เนี่ยนะคะก็เกรงว่าจะแพร่เชื้อลุกลาม พร้อมกับบอกว่าถ้าหากว่าฝืนเนี่ยก็จะต้องดำเนินการทางกฎหมายพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์เลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติ บอกว่ากรณีที่มีผู้ประกอบการร้านอาหารแสดงอารยะขัดขืนเปิดแคมเปญแฮชแท็กกูจะเปิดแล้วมึงจะทำไมพลเอกณัฐพลบอกว่าได้รับทราบเรื่องดังกล่าวแล้วซึ่งก็ขอความร่วมมือหากจะทำเช่นนั้นจะมีโอกาสเสี่ยงสูงทั้งผู้ที่เข้าไปใช้บริการผู้ประกอบการและตัวพนักงานเองโดยขอย้ำว่า ขณะนี้ต้องขอความร่วมมือหากกลุ่มผู้ประกอบการเดินหน้าแคมเปญนี้เราก็ยังจะขอความร่วมมือต่อไปคู่กับการดำเนินการทางกฎหมายสถานการณ์เช่นนี้หากใช้มาตรการทางกฎหมายทันทีจะทำให้เกิดความตึงเครียดมากขึ้นเบื้องต้นต้องไปทำความเข้าใจว่าที่ผ่านมาจากการสอบสวนโรคพบว่าจากการรวมตัวการรับประทานอาหารและติดเชื้อโควิด สิบเก้า ซึ่งก่อนหน้านี้ที่ผู้ประกอบการได้เข้ามาหารือก็ไม่ได้ยื่นข้อเสนอเรื่องนี้เพียงแต่ขอให้รัฐบาลเยียวยาดูแล ยอมรับว่ารอบนี้ศูนย์บริหารสถานการณ์เศรษฐกิจได้พิจารณาเยียวยาพอสมควรอย่างไรก็ตามรัฐบาลและสบคจะมีการประเมินสถานการณ์ในช่วง สิบห้า วันหากสถานการณ์คลี่คลายก็อาจจะมีการผ่อนคลายฟังกันชัดๆจากเลขาธิการสมชค่ะ
มีความเหมาะสม ก็ได้รับทราบนะฮะก็คือก็ขอความร่วมมือแล้วกันนะครับ เพราะว่าถ้าทำอย่างนั้นเนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะเสี่ยงนะครับ ทั้งผู้ที่เข้าไปบริโภค แล้วก็ตัวผู้ประกอบการเอง แล้วก็ตัวพนักงานนะครับ ก็คงแค่ขอความร่วมมือครับ
ถ้าเกิดเขายังเดินหน้าทำอยู่
ก็คงต้องขอความร่วมมือต่อไป
หมายถึงว่าเราเราจำเป็นจะต้องใช้มาตรการทางกฎหมายกับเขาหรือเปล่า
ก็คงต้องมีด้วย ควบคู่แต่จริงแล้วคงในขั้นต้นก็คือเป็นการขอความร่วมมือเพราะว่าในสภาวะที่บรรยากาศเป็นอย่างนี้ถ้ายิ่งใช้มาตรการกฎหมายในทันทีก็อาจจะทำให้เกิดความตึงเครียดมากขึ้นคงคงเข้าไปพูดคุยขอความร่วมมือนะว่ามันจะทำให้เกิดการแพร่ระบาดมากขึ้นเพราะว่าที่ผ่านมาคือจากการสอบสวนโรคมันก็มีลักษณะของการรวมกลุ่มไปทานอาหารแล้วก็ติดเชื้อกันออกมา
ใน